ผมดันไปดูคลิปหนึ่งเข้าสิ
อืม
ทำเรื่องเรื่องศาลย่านาคซึ่งหลวงพ่อท่านเดินพาไปดูที่ศาลแล้วเห็นรูปอยู่หลังศาลเนี่ยเต็มเลย
ครับ
หมายถึงว่าถวายแต่ไม่ได้ติด
อืม ๆ
ผมก็แป้วละถ้าถวายไปแล้วไม่ได้ก็เหมือนจะแก้บนไม่สำเร็จหรือเปล่า
อืม
ผมอะเชื่อเชื่อเรื่องทฤษฎีสามครั้งสามครั้งหมายถึงว่าถ้าผมตั้งใจจะทำอะไรเนี่ยผมพยายามสักสามครั้งครั้งนี้ไม่ได้ครั้งนี้ไม่ได้ครั้งนี้ไม่ได้ว่าเสร็จผมก็ผมก็เริ่มทฤษฎีสามครั้งของผม
อืม อืม
โดยที่วันนั้นน่ะผมได้รูปมาแล้วแล้วก็ไปบอกเพื่อนที่ทำกรอบรูปให้ผมผมขอกรอบรูปที่เป็นไม้โบราณที่สุดเลย
ครับ
ไม่ไม่มีกระบอกกระดาษใสด้วยนะม้วนกอดไว้เสร็จแล้วเราจะส่งไปให้เพื่อนละผมทำงานอยู่คลองเตยผมจะต้องนั่งมอเตอร์ไซค์รับจ้างเพื่อมาอโศกฝนตกหนักมากมอเตอร์ไซค์รับจ้างมาที่หน้าบริษัทผมผมกำลังถือรูปนี้เขาบอกจะไปไหนบอกว่าไปอโศกครับไปไม่ได้เพิ่งไปมาเนี่ย
อืม อืม อืม
คือตกแบบไม่ลืมหูลืมตาเลยนะแล้วรถก็ติดหนักมากใจก็คิดเลยข้อแรกเลยขอย่าช่วยผมหน่อย
อืม อืม
ผมอยากไปให้ถึงอยากไปส่งให้ได้ปกติค่าค่าค่ารถสี่สิบ
อืม
อ่าผมให้พี่ร้อยหนึ่งเลยเปียกไปด้วยกัน
อืม
พี่เปียกผมเปียกอ่ะไปก็ไปก็ไล่ไปเรื่อยๆครับจากแยกคลองเตยผ่านหน้าศูนย์สิริกิติ์ไปเรื่อย
อืม
ฝนไปอย่างเงี้ย
อืมเวลา
โอ้
เออ
พอจอดถึงรถไฟฟ้า บี ที เอสอโศกอ่ะมอเตอร์ไซค์รับจ้างบอกพี่เอาสี่สิบพอ
อา อืม
เหลือเชื่อไว้น้อง
อืม
รู้ได้ไงวะ
ครับ
ว่าว่าฝนเราจะไม่โดนฝนนะ
อืม
ต่อเนื่องเลยผมขึ้นรถไฟฟ้าไปที่อ่าพารากอน
ครับ
เอาอะไรสักข้อดีวะถ้ามีใครมาทักผมนะ
อืม
ถ้าเป็นคนแปลกหน้ามาทักผมสักคนได้ไหม
อืม
ผมก็ม้วนกระดาษก็ใส่ใส่กล่องใส่กล่องก็กำลังยื่นส่งให้ไปรษณีย์อยู่ๆก็มีผู้หญิงมาสะกิดข้างหลังครูเบิร์ตปะคะ
อืม
แล้วก็ชี้ไปนั่นใช่รูปย่านาคปะคะ
เออ
หนูตามอ่านใน Facebook อยู่
เออ
เฮ้ยโอ้โหตอนนั้นผมอะไรวะนี่แบบโอ้เป็นเป็นไปไม่ได้ละ
เออๆ ครับ
ผมก็จะกลับมาที่อ่อนนุชผมเหลือภารกิจหนึ่งครับคือคนที่ร่วมบริจาคกับผมอ่ะผมพิมพ์ใส่กระดาษ เอ สี่ ไว้ฮะ
อืม
เป็นรายชื่อสิ่งที่ผมต้องการคือถ้ารูปนี้มันอยู่กับวัดนี้ไปอีกเป็นร้อยปีรูปเอ่อรายชื่อของคนนี้ก็จะติดอยู่ที่หลัง
อืม
ข้างหลังภาพให้ร่วมบุญไปด้วยกันเอาไปจะไปเคลือบ
อืม
เคลือบพลาสติกกลับมาถึงอ่อนนุชสิ่งแรกก็ที่ที่เหยียบถึงตรงนั้นจะมีห้างนะฮะด้านล่างจะมีร้านที่รับทำอันนี้แหละ
อืม
รับเคลือบผมท้าอะไรรู้ไหมพี่
อืม
แน่จริงห้างนี้ไฟดับทั้งห้างสิ
เก
โอิ้
น
ผมผม
เกิน
ผมก็แบบ ผมก็เดินเข้าห้างก็บอกพี่ครับผมไอ้นี่หน่อยเคลือบบัตรรอสักครึ่งชั่วโมงได้ไหมล่ะ
อืม อืม
ไฟห้างดับ